ไม่เกิน1 ปีครับ
เป็นยังไงครับ
ชิบหายครับ การที่มีความรักแล้วมันต้องเศรษฐกิจดีด้วยนะครับสำหรับคนที่มีผัวเดียวเมียเดียว แบบผมเนี่ย ก็โอเคแต่คนที่มีเมียน้อยแล้วอันนี้เราก็เลิกไม่ได้จำเป็นเพราะฉะนั้นส่งเสริมเศรษฐกิจกันหน่อย สำหรับคนที่มีเมียน้อยนะครับ สมมุติว่าเราจะไปบ้านเมียน้อย เรากรุณาซื้อทุเรียน ไปสัก2 ลูก
เอาไปทำอะไร
แล้วไปบอกเมียน้อยว่า เมียหลวงฝากมา แต่เราซื้อไปเองนะครับ ถ้าไม่มีเงินค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน ไปอยู่บ้านเมียน้อย2 วัน 3 วัน 4 วันไม่ว่า กลับมาหาเมียหลวงซื้อแตงโมสัก 3-4 ลูก มาบอกว่าเมียน้อยฝากมาให้ เพื่อเป็นการเอาใจซึ่งกันและกัน ถ้าไม่มีเงินค้างไว้ก่อนครับ ขอให้ทางด้าน ผู้ชายทั้งหลายปฏิบัติแบบนี้ไม่เกิน1 ปีครับ
เป็นยังไงครับ
ชิบหายครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ผมกำลังจะชื่นชมว่าเป็นคำแนะนำที่ดี ที่ไหนได้ เรือหาย